คนยืนสองขานะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือ ตัดออกมาแล้วนะครับตัดออกมาแล้วทีนี้การติดสังเกตนะครับ เขาจะไม่ติดหมด อ๋อพอดีแกเย็บไอ้นี่ไว้ ช่วงล่างเห็นไหมฮะ แกจะเว้นเอาไว้โดยที่ไม่ต้องติดกาวนะครับ
ค่ะจะเห็นว่ารอยตัดนี่คือเฉียบคมมากๆนะคะแบบ
ใช่ครับ
ตัดดีมากก็คือเวลาตัดมันจะต้องใช้แรงเหมือนกันเพราะจะต้องลงไปถึงกระดาษถึง2ชั้นนะคะ
เฉียบคมมาก
อย่างน้องๆนี่อาจจะยังไม่ค่อย
ลูกค้าขอยืมกรรไกรก่อนได้ไหมคะ
<laughs> ของน้องนี่ถ้ายังแรงยังไม่มากพอก็ทำให้กระดาษมันยุ่ยได้
ยังแรงไม่มากพอ อันนี้ก็จะเป็นกรรไกรพิเศษนะครับซึ่งตัดแล้วจะเป็นรอยหยักนะครับ
ค่ะ
กรรไกรนี้ก็ไม่ใช่ว่าตัดง่ายนะเพราะว่า
เพราะมันเป็นหยักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ คือถ้าไม่ชำนาญเนี่ยตัดแล้วมันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาเลยนะครับนี่แกชำนาญแล้วด้วยความชำนาญ
ค่ะ
บวกสมาธิ
ค่ะ
อันแกร่งกล้า นะครับตัดเสร็จแล้วนะครับ ส่วนล่างนี้จะเห็นเลยนะครับอันนี้จะชัดแล้วเมื่อกี้นี้มันติดนั่นอยู่จะเห็นนะฮะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะ
ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นของการเอาไปติดกับฐานการ์ดนะใช่ไหมคะ
ครับ แต่ว่าเขาจะมีเทคนิคตรงหัวใจนิดหน่อยนะครับตรงหัวใจนี่ก็จะพับเพื่อให้มันมีเขาเรียกมีมิ
อืมค่ะ
ติหน่อยนะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ เห็นนะฮะ ตัวนี้จะต่างกับหมูหมูนี่คือตัดปั๊บแล้วก็เสร็จแล้วก็เอากระดาษตัวที่จะใช้เป็น ตัวการ์ดพับแล้วก็ติดกาว อันนี้เนี่ยฮะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เห็นแล้วนะครับจะกางออกมา ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ทำเป็นตัวการ์ดนะครับ อ๋อใช้ตัวนั้นก็ได้ฮะ ตัวนี้จะ ด้านนอกจะใช้กระดาษสา ติดเข้าไปด้วยเพื่อให้เป็นการเพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยเอากระดาษสาใช้กาวติดข้างนอกไปทิ้งเพราะนั้นมันก็จะดูดีกว่าที่จะเป็นกระดาษแบบธรรมดาแบบนี้ใช่ไหมครับ
กระดาษสานี่คือกลุ่มผู้พิการในชมรม By Heart นี่คือผลิตเองด้วยหรือเปล่าคะ
กระดาษสาเนี่ยจะมีกลุ่มของเขาอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ที่สุรินทร์
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็จะมีเยอะไปหมดนะครับอย่างแล้วเราก็บอกว่าโชคดีอย่างวันนี้ มีรู้สึกขอเอ่ยชื่อคุณอรวรรณแก้วกระดาษเยื่อไม้ไผ่
ค่ะ อืม
ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเจอเขาก็ยังไม่เคยเจอเอามาให้ลองทำดูนะฮะเนี่ยเราเจอคนดีๆนะฮะตอนที่ไปที่ตลาดบองมาเช่ก็เอากระดาษจากเมืองนอกมาให้คุณนพดลลองทำดูนะเพื่อที่จะได้แบบเพิ่มลองดูว่ามีอะไรที่จะทำเพิ่มเติมได้บ้างนี่นะครับ
ค่ะ
ก็หลังจากที่นั่นปั๊บแกก็เอากาวติดข้างล่าง สองข้างเห็นไหมฮะเพราะนั้นมันก็จะเป็นการ์ดที่มีมิติแล้วนะครับตรงหัวใจสังเกตนะครับหัวใจ จะยื่นออกมานิดหน่อยนะฮะสามารถปิดได้ นะครับแล้วกระดาษข้างนอกก็สวยงามด้วยนะครับเปิดออกมาก็เป็นมีมิติของมันด้วยนะครับอันนี้เรียกว่า pop up card หรือการ์ด3มิตินะฮะครับผมก็รวดเร็วมาก
ใช่รวดเร็วมากแล้วก็
ผมลืมจับเวลา
สวยด้วยนะคะ
ใช่ไม่รู้ว่าเวลาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ได้จับเวลานะฮะแต่ค่อนข้างเร็วมากเลย
ใช่ค่ะ
สองคนเสร็จหรือยังคะ
ไปถึงไหนกันแล้ว
<laughs> ยังไม่เสร็จ
<laughs> น้องนินตัดออกมาเป็นรูปร่างแล้วค่ะน้องพลอย ยังตัดอยู่นะคะ
ยังไม่เสร็จ ก็ยังเด็กนะครับ
สู้ๆ
ยังสู้ยังต้องอาจต้องฝึกอีกนาน
<laughs> ค่ะ
ผมเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเขาทำจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าใน1ชั่วโมงผมคิดว่าเขาน่าจะได้สัก20อันได้มั้งแบบนี้นะฮะ 20-30 อันน่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาตัดค่อนข้างเร็วแล้วถ้าสมมติว่า
ค่ะ
ไม่ต้องเขาอาจจะเกรงบ้างตรงนี้นะฮะถ้าสมมติเขานั่งตัดเขาเองอะไรพวกนี้อาจจะเร็วกว่านี้ครับผมนะฮะก็สวยงามนะครับ
ค่ะ
อันนี้อย่างที่บอกว่ามันก็จะมีอันนี้คือขั้น basic เป็น basic แล้วหลังจากนี้ก็จะมีขั้นต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปจนกระทั่งอาจจะเป็นลักษณะของขั้นสูงขึ้นไปอย่างการทำการ์ดตัวนี้ที่เป็น Happy Birthday หรือว่าเป็นนกเป็นดอกไม้อะไรพวกนี้ครับนะครับ
ตอนนี้ก็คุณนพดลกำลังช่วยน้องนินอยู่นะคะ
ครับ ผมแกสีขาวสวยมากเลยนะฮะ <laughs> มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะเขาเป็นคนต่างชาติหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคนไทยนะครับเป็นคนไทยจากจังหวัดสุรินทร์ ครับ 100%
ค่ะ
ครับ ได้ครับผม
เนี่ยนะคะจริงๆแล้วการ์ดนี้ เท่าที่กะดูน่าจะประมาณระหว่าง5นาทีถึงประมาณ7นาทีประมาณนี้นะคะก็คือแป๊บเดียวมากๆนะคะแล้วก็คือออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นทักษะที่เรียนรู้ไว้ก็มีประโยชน์นะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะ ทำการ์ดให้กับคนที่เรารักโดยที่มันเป็นของ handmade มาจากของเราเองแล้วก็เป็นของที่สวยด้วยนะคะให้ใครก็เขาก็คงจะรู้สึกว่าเป็นของพิเศษนะคะที่ได้รับจากเราแล้วก็เราก็ตั้งใจให้เขาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสื่อสารกันอยู่นะคะ เอาละค่ะการ์ดของน้องนินนะคะก็เริ่มจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ค่ะทีนี้ก็มีคำถามอยากจะถามพี่แดงอะค่ะเกี่ยวกับ เวลาเราเจอผู้ที่พิการทางการได้ยินใช่ไหมคะก็อยากจะทำความเข้าใจกับเขาสักนิดนึงอะค่ะว่าเราจะต้องสื่อสารกับเขายังไงบ้างคือเท่าที่ทราบมาเนี่ยเราจะทราบว่าถ้าผู้ที่ไม่ได้ยินเนี่ยก็จะมีปัญหาทางด้านการพูดด้วยใช่ไหมคะตรงนี้
คืออย่างนี้นะก็มันจะมี2ประเภทประเภทแรกคือเขาเป็นมาแต่กำเนิดอันนั้นจะลำบากมากหน่อยก็คือว่าเขาไม่เคยพูดมาก่อนในชีวิตเขาเพราะนั้นถ้าเขาไม่เคยพูดมาก่อนในชีวิตเขาเนี่ยการเรียงคำเขาจะผิดหมดเลยนะครับอย่างเช่นเอาง่ายๆคำง่ายๆนะเราบอกว่าเรากำลังขึ้นต้นไม้อย่างเงี้ยเขาบอกต้นไม้ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีเราอ่านแล้วเรางงหมดคำพูดเขาจะกลับกันหมดนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างตอนเสวนาว่าคนมาบอกว่าให้ตัดอันนี้ให้หน่อยเขาก็เขียนกลับไปเลยว่าทำนานไหม คนที่สั่งตัดก็งงเป็นไก่ตาแตกว่าเอ้ยใจฉันทำเองเหรออะไรพวกเนี้ย
ก็คือเขาอยากจะสื่อสารว่าจะให้เวลาเขาทำเท่าไหร่ใช่ไหมคะแบบ
เป็นหน้าที่ที่เราต้องรู้ว่าเขาบอกว่าเขาจะทำนานหน่อยนะรอไหวไหมอะไรประเภทนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ผมอยู่ข้างในหอจดหมายเหตุผมก็กลัวเขาจะมาไม่ถูกเพราะศัพท์เฉพาะเขาจะไม่รู้นะฮะอย่างบอกว่าเซ็นทรัลเวิลด์หรือ
ค่ะ
TK Park เขาจะไม่รู้ เราต้องหาอะไรเทียบเคียงให้เขารู้ นะฮะอย่างเช่น อันนี้อาจจะเป็นโจ๊กหน่อยคือว่าเราบอกให้มาที่เซ็นทรัลเวิลด์เขาไม่รู้เราบอกอ๋อ เราก็เขียนว่าที่เขาเผากันน่ะ
ค่ะก็ต้องหาอะไรที่เป็นจุดเด่นใช่ไหมคะ
เขาก็จะทำ ใช่ที่เขาตีกันแล้วเผากันเขาก็จะทำสี่แยกให้ดู บอกอันนี้ใช่ไหมหรืออะไรพวกนี้แล้วก็มีพระพรหมยกมือไหว้
อืม
นั้นใช่คือศัพท์เฉพาะเขาจะไม่รู้นะฮะเพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องยากผมบอกว่าชื่อเต็มๆของที่ที่จะมาคือหอจดหมายเหตุพุทธทาส เขาก็ตอบกลับมาทันทีว่าผมชื่อนพดลเจริญสิริครับ คือเขาแล้วอย่างประโยคยาวๆนะฮะยาวๆเขาจะไม่อ่านคือเขาอ่านแล้วเขาจะไม่เข้าใจต้องเป็นประโยคสั้นๆเดี๋ยวนี้เลยเป็นหน้าที่ที่เราต้องรู้ว่าต้องถามเขาสั้นๆห้วนๆหิวไหม
ค่ะ
ไปไหม นะถึงไหน ซึ่งเมื่อก่อนผมอาจจะต้องใช้คือเราให้เกียรติเขาเราจะต้องขอโทษนะครับตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วครับอะไรพวกนี้นะอะไรพวกนี้เขาก็ จะตอบสั้นๆอันนี้จะเป็นแบบที่ยากขึ้นที่เขาอยากจะมาสาธิตให้ดูอีกนิดนะฮะเพราะเวลายังมีเหลือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยังมีเลย
นี้เราก็จะคุยเรื่องของเขาไปก่อนว่าการสื่อสารผมเอง การที่เราจะใช้ล่ามไปกับเราทุกที่เนี่ยจริงๆแล้วมีล่าม
เดี๋ยวช่วยอธิบายอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
อันนี้เป็นแบบ อ๋อเป็นแบบผีเสื้อที่เกาะอยู่บนกอเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูอันนี้จะสวยมากนะฮะเป็นรายละเอียดยิบเลยแล้วมีผีเสื้อเกาะอยู่ด้วยเชิญครับ อันนี้ติดแผ่นเดียว อันนี้ก็แผ่นเดียวนะครับสงสัยผมคิดว่าเขาจะตัดแล้วมาต่อกันอันนี้2อันนี้1โอเคครับ เชิญครับ ก็ อย่างที่ผมบอกว่าบางที ผมก็ไม่ได้เรียนภาษามือเพราะว่าคนพิการมีหลายเพศเราเพิ่งเข้ามาเราก็ เอาเข้ามาช่วยปั๊บเราก็ศึกษาจากตัวเขา ศึกษาจากประสบการณ์จริงนะครับว่าเราต้องสื่อสารกับเขายังไงอะไรพวกนี้นะฮะก็ถึงได้เริ่มเรียนรู้ขึ้นมาเรียนรู้เข้ามาว่าอ๋อถ้าภาษาเขาจะมีโทรศัพท์มือถือนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นตอนแรกหลายคนพอได้ยินปั๊บขำเลยนะว่าเขา
จะใช้ยังไงใช่ไหมคะ
มีโทรศัพท์มือถือ ผมเคยโทรเข้าไปหาเขา เสร็จแล้วคนเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเขาก็วิ่งเลยถ้าโทรเนี่ยเขาจะวิ่งเลย
อืม อ๋อค่ะ
คือให้ช่วยรับให้หน่อย นะครับแต่เขามีไว้เนี่ยเพื่อส่ง message นะฮะเขาจะมีเดี๋ยวนี้เขาจะมีไว้ส่ง message แล้วตอนนี้เนี่ยเราจะมีโครงการ หนึ่งเรียกว่าล่ามออนไลน์ นะฮะคือคนพิการทางการได้ยินเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นโรงพัก จากโจทก์กลายเป็นจำเลย เพราะว่า ฟังเขาก็ไม่ได้ยินเขาว่าอะไรมาเราไม่ได้ยินเลยตัวเองสื่อสารกับตำรวจก็ไม่ได้ นะครับเพราะว่าอย่าง
ก็ถูกเอาเปรียบบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วตำรวจถ้าสมมติไม่เคยรู้ว่าเขาเรียงคำพูดไม่ถูกหรือยาวๆไม่ได้เนี่ยก็จะสื่อสารกับเขาไม่ได้ เพราะนั้นโครงการต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าไม่ใช่อาจจะเป็นมีความเป็นไปได้สูงที่ว่า คนพิการอย่างนี้จะใช้พวกเครื่องที่มีเขาเรียกอะไรสมัยใหม่หน่อย
ค่ะเทคโนโลยีเอามาช่วยใช่ไหมคะ
เป็น iPhone ใช่เป็น iPhone เป็น BlackBerry